ถ้าทุกคนคิดจะเอาตัวรอดจะไม่มีใครรอด ต่อไปนี้ระบบการค้าจะไม่ใช่ว่าด้วยเรื่องกติกาและใครใหญ่กว่ามาบีบคนที่เล็กกว่า จีนถึงออกมาใช้ถ้อยคำค่อนข้างรุนแรงว่ากลับไปสู่สิ่งที่เรียกว่า law of the jungle ยุคเถื่อนนะฮะไม่มีขื่อมีแปไม่มีกฎไม่มีกติกา ดังนั้นเนี่ยการไปเจรจาซึ่งแม้ว่าจะเป็นเรื่องจำเป็น ผมคิดว่าสิ่งแรกก็คือต้องระมัดระวัง อย่าให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในการทำลาย ระเบียบการค้าโลก สิ่งแรกที่ประเทศไทยควรจะทำก็คือการผนึกกำลังกัน กับบรรดาประเทศต่างๆ จริงๆแล้วก็เริ่มต้นจากอาเซียน เห็นความพยายามหรือการขยับตัวของประธานอาเซียนอยู่บ้าง แต่ยังไม่ได้มีการที่จะสร้างฉันทามติหรือความเห็นร่วม ที่จะให้อาเซียนมีจุดยืนร่วมกันว่าเราพร้อมที่จะเป็นคู่ค้าที่ดีกับสหรัฐ บนพื้นฐานของ กติกาการแข่งขัน การค้าโลกที่เสมอภาค ยังควรจะมีการไปจับมือประเทศและก็ภูมิภาคต่างๆ เช่นสหภาพยุโรป ญี่ปุ่น รัสเซีย บราซิล อินเดีย ให้เห็นว่าถ้าสหรัฐคิดว่ามันมีความไม่เป็นธรรม ทุกประเทศพร้อมที่จะเป็นคู่ค้าที่ดี แต่ทุกประเทศยังประสงค์ที่จะเห็นระเบียบการค้าโลกที่ทำให้การค้าโลกและการเติบโตของเศรษฐกิจโลกเนี่ยเป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง